สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ Apple เปิดตัวฟีเจอร์การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG มาพร้อมๆกับการเปิดตัว Apple Watch Series สี่ นะคะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ยังใช้งานในไทยไม่ได้ค่ะ ผ่านมา สอง ปีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Apple Watch Series หก กันแล้วนะคะ ข่าวดีก็คือในที่สุด Apple ก็ประกาศอัปเดตให้ฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานได้แล้วในเมืองไทยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับฟีเจอร์นี้กันอย่างละเอียดเลยค่ะ ไปดูว่าประโยชน์ของมันคืออะไร หลักการทำงานเป็นยังไง แล้วก็วิธีการวัดเนี่ยวัดแบบไหนนะคะ ในตอนท้ายคลิปจะมีหมอโรคหัวใจและหลอดเลือดมาคอยตอบคำถามสำคัญสำคัญเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฟีเจอร์ที่ประกาศอัปเดตให้ใช้งานในไทยในครั้งนี้นะคะ มีอยู่ สอง ฟีเจอร์หลักๆด้วยกันนะคะ ฟีเจอร์แรกก็คือการวัดจังหวะการเต้นของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอหรือว่า irregular rhythm notification นะคะ ซึ่งรวมถึงอาการที่หัวใจเต้นเร็วหรือว่าเต้นข้ามจังหวะค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะก็คือการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือที่ภาษาอังกฤษย่อว่า ECG หรือว่า EKG ซึ่งสองคำนี้เป็นอย่างเดียวกันนะคะ อาจจะบ่งบอกถึงสัญญาณของภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วหรือว่าสั่นระริก รู้จักกันในคำย่อว่า AFib นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะสามารถใช้ได้กับ Apple Watch ในซีรีส์ สี่ ห้า แล้วก็ หก ค่ะ Apple ต้องใช้เวลากว่า สอง ปีเลยนะคะ ในการที่จะขออนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งประเทศไทยหรือว่า อย.นะคะ ในการที่จะเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้บน Apple Watch ของผู้ใช้งานในไทยค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ในแต่ละประเทศได้เนี่ยก็จะต้องมีการขออนุมัติหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศนั้นๆก่อนนะคะทำให้ก็จะมีเร็วช้าแตกต่างกันไปค่ะ อย่างของไทยเนี่ยอันที่จริงก็เปิดใช้งานพร้อมๆกับญี่ปุ่นเลยนะคะ ของไทยตอนนี้ก็ได้รับอนุมัติให้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์หรือว่า Medical Device Class วัน เรียบร้อยแล้ว ทำให้ตอนนี้ค่ะเราสามารถใช้ Apple Watch ในรุ่นที่รองรับเนี่ยในการที่จะเป็นตัวสกรีนอาการผิดปกติเบื้องต้นเกี่ยวกับหัวใจได้ค่ะสอง ฟีเจอร์ใหม่ที่ว่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ฟีเจอร์ ไอ อาร์ เอ็น หรือว่าการวัดจังหวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติกันก่อนนะคะ ฟีเจอร์นี้จะทำงานอยู่ในพื้นหลังอยู่แล้วค่ะ ก็คือ Apple Watch ก็จะคอยวัดจังหวะการเต้นของหัวใจของเราอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าพบว่ามีจังหวะการเต้นของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอทั้งหมด ห้า ครั้งภายในเวลาอย่างน้อย หกสิบห้า นาทีเนี่ยก็จะส่งคำแจ้งเตือนมาให้เรารู้ทันทีค่ะ ในขณะที่อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเราต้องเป็นคนวัดด้วยตัวเองค่ะ วิธีการก็คือเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ECG นะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแตะเอาไว้ที่ Digital Crown ค่ะ สิ่งที่ทำงานร่วมกันจะมีอยู่ สาม อย่างนะคะ ก็คือขั้วไฟฟ้าในผนึกบนฝาหลัง Digital Crown แล้วก็อัลกอริทึมที่อยู่ในแอป ECG ค่ะ ทันทีที่นิ้วชี้ข้างขวาของเราแตะลงไปบน Digital Crown ก็จะทำให้ระบบครบวงจร ซึ่งก็หมายความว่าวิ่งจากปลายนิ้วข้างขวาผ่านหัวใจของเรา มาจนสุดก็คือข้อมือข้างซ้ายก็จะครบลูปพอดีนะคะ แล้วก็เกิดการวัดสัญญาณไฟฟ้าจากหัวใจขึ้น รอให้ครบ สามสิบ วินาทีค่ะ ค่าที่เราได้จะมีอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งซู่ชิงสรุปมาให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดตามนี้ค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือ sinus rhythm หรือว่าตีความได้ว่าเต้นปกตินะคะ รูปแบบที่ สอง AFib หรือว่าเต้นสั่นพลิ้ว ซึ่งก็คือไม่ปกติ รูปแบบที่ สาม อัตราการเต้นของหัวใจช้าหรือเร็ว แล้วก็รูปแบบที่ สี่ สรุปไม่ได้ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะส่วนถ้าของใครขึ้นว่า poor recording นะคะ ก็แปลว่าอ่านค่าออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นการดูว่าท่าทางของเราวางแขน ผ่อนแขน หรือสายนาฬิกาของเรารัดเกินไปไหม หลวมเกินไปไหม ด้านหลังนาฬิกาของเราเนี่ยสกปรกหรือว่าสะอาดนะคะ หรือข้อมือของเรามีเหงื่อหรือเปียกน้ำหรือเปล่าค่ะ ลองปรับปัจจัยต่างๆเหล่านี้แล้วก็วัดดูใหม่อีกรอบนึงค่ะ วัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถดูค่า ECG ที่ได้มาในรูปแบบที่ละเอียดขึ้นในแบบกราฟเนี่ยได้ในแอปพลิเคชัน Health ของ Apple เลยนะคะ ซึ่งรูปแบบกราฟที่ได้มาแบบนี้ เราสามารถส่งต่อให้คุณหมอเอาไปใช้ในการประกอบการวินิจฉัยอาการของเราได้เลยค่ะโอเค ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ อาร์ เอ็น แล้วก็ ECG ที่อยู่บน Apple Watch แล้วนะคะ ได้เวลาที่เราจะไปคุยกับหมอหัวใจโดยตรงเลย เราจะมาถามคำถามหลายข้อที่ยังสงสัยคาใจอยู่ค่ะ ตอนนี้ซู่ชิงอยู่กับหมออัดแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมออัดเนี่ยคือรู้จักกันมานานมาก
ประมาณสามสิบปีได้ครับ
ประมาณสามสิบ ปีแล้ว เครื่อง Mac เครื่องแรกในชีวิตของหมออัดนะคะ ก็ซื้อที่บ้านซู่ชิงที่หาดใหญ่นี่แหละ
ถูกต้องเลยครับ
ตอนนี้ยังเก็บไว้อยู่เปล่า
คุณพ่อเก็บไว้ครับ
โอ้ต้องกลับไปขอดูแล้วนะคะ
อ่า
อ่ะ เรามาลองถามกันเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง ไอ อาร์ เอ็น แล้วก็ ECG ไปหมดละคำถามแรกที่อยากจะถามหมออัดก็คือว่าถ้าเราไม่ได้วัด
ครับ
ECG จาก Apple Watch ตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วไปโรงพยาบาลหมอมีการวัดยังไงบ้าง
ปกติที่โรงพยาบาลก็จะมีเครื่องตรวจ ECG โดยตรงนะครับ ก็จะซับซ้อนกว่าการใช้ Apple Watch อยู่ การตรวจ ECG ก็คือเราจะให้คนไข้นอนบนเตียง แล้วก็มีอุปกรณ์มาติดบนหน้าอก ติดบนแขนขาของเรานะครับ
อืม
แล้วก็จะได้หน้าตากระดาษออกมาหนึ่งแผ่น อันนี้ก็คือ ECG ของเราซึ่ง
อ่ะฮะ
จะละเอียดกว่าของตัว Apple Watch เพราะว่ามันบอกว่ามีการนำไฟฟ้าจากจุดตรงไหนบ้างเป็นพิเศษ
อ
มองจากหลายมุมืนะครับ
ม
ข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมนอกจากตัว Apple Watch เนี่ยก็จะมีเรื่องของ สงสัยภาวะหัวใจขาดเลือดหรือเปล่า หรือว่ามีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ได้มากกว่าตัว
อ่า
Apple Watch ครับ
คืออันนี้เนี่ยเวลาตรวจสุขภาพทุกคนก็คนที่เคยผ่านการตรวจหัวใจมาแล้วก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับกราฟแบบนี้เนาะซึ่งปกติแล้วหมอหัวใจก็จะใช้วิธีการอ่านค่าจากกระดาษที่ได้มาอันนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยปกติแล้วเราได้มาจากการตรวจของสุขภาพของคนไข้แล้วเนี่ยเราก็จะมานั่งดูว่าโอเค
อือหือ
การเต้นของมันเนี่ยปกติไหมการนำไฟฟ้าของมันเนี่ยปกติถูกต้องตามโครงสร้างของหัวใจเราหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็จะดูจากแผ่นนี้
อ่าเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าที่หมออย่างหมออัดนี่แหละที่ต้องเป็นคนอ่านค่า
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเราวัดจาก Apple Watch ออกมาแล้วปุ๊บ Apple Watch จะใช้ Machine Learning ซึ่งก็จะอยู่ในแอป ECG ในการที่จะอ่านค่าอันเนี้ยออกมาแล้วก็ตีความมาเป็นข้อมูลให้เราอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย
ครับ ใช่ครับถูกต้องแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นของตัว
อืม
Machine Learning อาจจะอ่านได้ไม่เฉพาะเจาะจงกับโรคหัวใจทุกชนิดก็จะเป็น โรคหัวใจบางชนิดก่อนนะครับ
อืมซึ่งโรคหัวใจบางชนิดที่บอกเนี่ยก็คือ AFib ที่พูดถึงว่าเป็นภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว
ใช่ครับ
ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นภาวะที่ภาภาษาหมอเราเรียกว่า atrial fibrillation อะนะครับ
อือหือ
หรือว่าอาจารย์บางท่านก็จะเรียกเหมือนที่ซูชิงบอกว่าเป็นภาวะหัวใจสั่นพลิ้ว หรือว่าเป็นภาวะหัวใจเต้นระริกนะครับ
อ๋อ โรคนี้มันมีลักษณะอาการของโรคเป็นยังไงแล้วมันน่ากลัวยังไงบ้างอะ
มันก็เป็นการที่หัวใจเราไม่สามไม่ไม่ได้บีบตัวแบบเป็นจังหวะ
อือหือ
เหมือนที่ควรจะเป็นนะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือจะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรามีใจสั่นได้ ถ้าอาการน้อยหน่อยก็จะเป็นแค่อาจจะเพลียเพลียอ่อนเพลีย บางท่านถ้าเป็นมากก็อาจจะถึงขนาดว่าใจสั่นวิววิวไปได้ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยครับ
อืม
ถ้าภาวะหัวใจที่เราเต้นแบบปกติเนี่ยมันก็จะเต้นเป็นจังหวะจากโคน
<laughs>
<laughs> แต่จะเต้นเป็นจังหวะนะครับเราอาจจะเคาะลองเคาะดูเหมือนเป็นจังหวะแบบนี้ครับ
อือหือ
แต่ในกรณีที่บอกว่าหัวใจเต้นพลิ้วหรือเต้นสั่นระริกเนี่ยมันก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะเลยเดาไม่ได้ว่าจังหวะมันจะมาแบบไหนเช่น
อ๋อ ซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคนไปเลยก็ได้
ไม่เหมือนกันเลยครับ
โอเค เริ่มเข้าใจมากขึ้นละจากการวัดค่า ECG ของ Apple Watch เนี่ยที่จะมีการบอกออกมาทั้งหมดเป็น สี่ รูปแบบด้วยกันที่จะมีทั้งแบบปกติไม่ปกติอ่าช้าเร็วหรือว่าสรุปค่าไม่ได้เนี่ยอยากจะรู้ว่าต่อให้
ครับ
Apple Watch คือสรุปมาให้เราอ่านแล้วพอจะเข้าใจแล้วเนี่ยแต่ว่าค่าไหนกันแน่ที่เป็นค่าที่เราอยากได้ ค่าไหนเป็นค่าที่เราเห็นแล้วต้องระวัง
โอเค ค่าที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือ sinus rhythm นะครับ ซึ่งก็เป็นภาวะที่หัวใจเราเต้นปกติที่สุด คราวนี้ค่าที่สองที่เรายังไม่อยากได้เลย ก็คือตัว
อืม
atrial fibrillation นี่แหละ เพราะว่ามันก็จะเป็นการบ่งบอกว่ามันมีความผิดปกติของการนำไฟฟ้าหัวใจของเราและ อันนี้ก็อาจจะต้องไปให้คุณหมอดูแลเพิ่มเติมว่าไอตัว
อ่าฮะ
atrial fibrillation ที่ตรวจได้จากนาฬิกาเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีภาวะบางอย่างที่ทำให้ตัว machine learning เนี่ยจับว่าเป็น atrial fibrillation แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ
อืม
ส่วนที่บอกว่าหัวใจเต้นช้าหรือเต้นเร็วเกินไปเนี่ยมันก็เจอได้ในหลายหลายรูปแบบครับ ในคนทั่วๆไปอาจจะมีหัวใจเต้นช้าแต่ปกติได้ เช่นนักกีฬาเป็นต้น หรือว่า
อ่าฮะ
เต้นเร็วในในภาวะปกติเช่นไปออกกำลังกายมาแล้วมันก็ยังเต้นเร็วอยู่อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นจากการเป็นโรคบางชนิด เช่นเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็วได้นะครับ สุดท้ายเลยก็คืออันที่บอกว่า inconclusive เนี่ยก็คือสรุปไม่ได้ ในความที่สรุปไม่ได้ของ Apple Watch Features เนี่ยก็คือของหมอหัวใจเองเนี่ยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมีความผิดปกติได้หลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย Machine Learning อาจจะยังไม่ไปไกลพอที่จะบอกได้
อืม
เฉพาะเจาะจงทุกโรคอะครับ ก็เลยจับมาเป็นกลุ่มเดียวกันตบๆมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันว่าโอเคเราไม่รู้นะว่าอันนี้มันเป็นอะไรก็คือไปให้คุณหมอดูดีกว่า
สรุปไม่ได้ อ่าฮะอยากจะย้อนกลับไปที่ AFib นิดนึงสมมุติว่าได้ค่าออกมาเป็น AFib เนี่ยต้องได้ค่าแบบนี้ประมาณกี่ครั้งเราควรจะต้องรีบไปปรึกษาหมอหรือตั้งแต่ครั้งแรกควรต้องไปเลยอะ
จริงๆผมแนะนำว่าตั้งแต่ครั้งแรกควรไปเลยดีกว่า เพราะว่า มันก็บ่งบอกความผิดปกติบางอย่างแล้วไปตรวจให้รู้ว่าไม่เป็นอะไรดีกว่าทิ้งไว้แล้วก็ถ้ามันเป็นโรคแล้วเนี่ยทิ้งไว้นานๆมันก็จะส่งผลเสียอย่างที่บอกได้ว่าเวลาหัวใจเราเต้นพลิ้วเต้นผิดจังหวะเนี่ยก่อให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจได้และส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้อันนี้เป็นอันที่คุณหมอ
อือหือ อืม
กังวลที่สุดนะครับ
การวัดจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Apple Watch ในตอนนี้ แล้วก็อยู่ในบางรุ่น เอ่อ ยังมีนาฬิกาอีกหลายรุ่นที่วัด heart rate ได้ หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจได้ แต่ว่าไม่ได้วัดจังหวะการเต้นหัวใจ สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือการที่เราสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือ
ครับ
heart rate ได้อยู่แล้วเนี่ยเพียงพอไหมในการที่จะบอกถึงความผิดปกติที่อยู่ในร่างกายอ่ะ
ครับคือหลักๆก็คือต้องดูพื้นฐานก่อนว่าเรามีอาการไหม
อือฮึ
ถ้าเป็นคนแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยเนี่ยการใช้นาฬิกาที่บอกเฉพาะเจาะจงเฉพาะ heart rate เนี่ยก็อาจจะเพียงพอแล้วในการมอนิเตอร์ ร่างกายเราเองแต่ว่าในกรณีที่มีอาการเช่นใจสั่นวิววิวอย่างที่บอกเนี่ยครับตัวการนับแค่เฉพาะ
อืม
heart rate เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่ามันก็เป็นการสรุปว่าหัวใจเราเต้นกี่ครั้งแต่ไม่ได้บอกลักษณะการเต้นของหัวใจเราว่ามันเต้นสม่ำเสมอหรือมันเต้นผิดจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีข้อมูลเพิ่มเติมจากการได้
อืม อืม
ECG จาก Apple Watch ก็อาจจะช่วยคุณหมอ
อืม
เพิ่มเติมในในกรณีที่ว่า คนไข้บอกว่ามีอาการและแต่ว่ามันเป็นไม่บ่อยเนี่ยบางทีมันจับยากมาที่โรงพยาบาลเราอาจจะตรวจไม่เจอในชีวิตประจำวันเขาใส่นาฬิกาอยู่แล้วพอเขารู้สึกว่ามันมีอาการใจสั่นปุ๊บเขาก็ตรวจได้เลย record มันก็จะอยู่ในโทรศัพท์เอามาให้หมอดูก็จะช่วยยืนยันได้ว่าณเวลานั้นเนี่ยที่เขามีอาการเนี่ยคลื่นไฟฟ้ามันเป็นยังไงมันน่าสงสัยตัว
อือหือ
atrial fibrillation จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจากภาวะอย่างอื่นเนี่ยครับ
อืมเพื่อความเอ่อเข้าใจแบบว่ากระจ่างชัดมากขึ้นเนี่ยการวัด heart rate ก็คือการวัดว่าหัวใจเราเต้นกี่ครั้งใช่ป่ะในขณะที่ถ้าหากว่าเราสามารถวัดจังหวะได้เราก็จะรู้ว่ามันเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมุติเราดูแค่
กี่ครั้งใช่ครับ เสมอ
heart rate บางทีเหมือนกับจังหวะเราเต้นไม่สม่ำเสมอแต่เราเต้นจำนวนครั้งถือว่าโอเคเราก็อาจจะเข้าใจผิดไปได้ว่าเราโอเค
ใช่ครับ ถูกต้องครับคือคือการวัด
เนาะ
heart rate นี่เป็นได้ได้แค่ตัวเลขออกมาเฉยๆว่าเอาโอเคหัวใจคุณซู่ชิงเต้นแปดสิบสี่ครั้งอยู่ตอนนี้แต่ว่าในความเป็นแปดสิบสี่ครั้งเนี่ยมันสม่ำเสมอหรือไม่สม่ำเสมอเนี่ยตัววัดเฉพาะ
อ่าฮะ แบบ แปดสิบสี่ครั้ง อืม
heart rate เนี่ยตอบไม่ได้ครับ
โอเค เมื่อกี้ที่หมออาจบอกว่าเราจะได้ผลออกมาในแอปพลิเคชันเพื่อเอาไปส่งให้คุณหมอได้ ในฐานะที่เป็นหมอโรคหัวใจเลย เวลาที่คนไข้อะเอาผลนี้มาให้ดู จะรู้สึกว่าโหมันมีประโยชน์มากๆ แล้วมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
มันช่วยมันช่วยเราเพิ่มเติมขึ้นในกรณีที่อาการเป็นไม่บ่อย
อือหือ
การจะจับภาวะพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเวลาเราตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยตัวคลื่นไฟฟ้าแผ่นนี้ครับมันจะบอกแค่สิบวินาทีเท่านั้นที่ตรวจอยู่บน บนร่างกายคุณคือืเมื่อไหร่ที่ถอดอุปกรณ์ออกจากร่างกายเราเราก็จะตอบไม่ได้แล้วว่าคลื่นหัวใจคุณเต้นผิดจังหวะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ
อ ม
จากผู้ร้ายตัวที่ก่อโรคให้เกิดอาการใจสั่นเนี่ยมันก็น้อยลง
อืม
การใช้ Apple Watch เนี่ยมันก็ช่วยหมอได้มากขึ้นว่าโอเคช่วงที่เขาบ่นว่าการใจสั่นเนี่ยมีตัวยืนยันแล้วว่าคลื่นไฟฟ้าตอนนั้นเป็นยังไง
อืม
มันก็ช่วยเบื้องต้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าบอกว่าคลื่นไฟฟ้าเนี่ยผิดปกติจริงๆด้วย Apple Watch เนี่ยคุณหมอก็จะ
อือหือ
ติดอุปกรณ์อื่นๆเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีครับ
อ๋อ ดังนั้นยังไงเบื้องต้นก็ดีกว่าอยู่แล้วที่มีข้อมูลแบบเป็นส่งเป็น พี ดี เอฟ มาให้ดูย้อนหลังไปได้เลยเนาะ
ใช่ครับก็เราก็จะมีข้อมูลในการวินิจฉัย แยกโรคได้ดีขึ้นจากเดิมที่อาจจะบอกว่าเป็นได้หลายสาเหตุพอมีขึ้นมี
อืม
Apple Watch เนี่ย ECG อันนี้อาจจะช่วยตัดบางสาเหตุออกไปได้หรือช่วย ทำให้เราคิดถึงโรคบางอย่างมากขึ้นครับ
อืม หมออาจคิดว่าใครที่น่าจะเป็นผู้ใช้งานที่ได้ประโยชน์จากการวัด ECG ด้วย Apple Watch
หลักๆก็คือมีประโยชน์ในคนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ atrial fibrillation สูงสุดซึ่งก็มักจะเจอในกลุ่มคนอายุมากหน่อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มคนอายุเยอะที่อาจจะบอกเราไม่ได้ว่าเขามีภาวะใจสั่นเนี่ย
อืม
ก็จะมีประโยชน์เช่นสมมุติพ่อแม่ผมเนี่ยบ่นเหนื่อยๆหน่อยเขาอาจจะอธิบายคำว่าใจสั่นไม่เป็น
อื
อันนี้ก็อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ
ม
หรือว่าคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรค atrial fibrillation เนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อย
อือหือ
อันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ว่าโอเคถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ของผม มี atrial fibrillation ตั้งแต่อายุ สามสี่สิบ อย่างเงี้ยโอกาสที่เราอาจจะเป็นอาจจะมากกว่าคนปกติหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นการมอนิเตอร์พวกนี้เป็นระยะระยะก็อาจจะมีประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี
อ๋อ
Apple Watch ฟังฟีเจอร์พิเศษเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในคนที่มีอาการส่วนคนทั่วๆไปของเราเนี่ยก็ใช้เป็นครั้งครั้งคราวๆไปได้ครับ
ถ้ามีก็ดีมีก็เอาไว้วัดแต่ถ้าไม่มีแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันต้องไปหาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย
มีก็ดี
ไม่จำเป็นเราก็ตรวจสุขภาพประจำปีเอาได้ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ถูกต้องครับไม่มีไม่เดือดร้อนมีแล้วก็เพิ่ม
อือหือ
ทำให้นาฬิกาเราใช้ได้คุ้มค่าเพิ่มขึ้นประมาณนั้นครับ
อืม อยากจะถามสรุปว่าหมออาจคิดว่าการวัด ECG เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าฟีเจอร์เด็ดที่จะทำให้ทุกคนต้องรีบออกไปซื้อ Apple Watch ของตัวเองมาหรือเปล่า
เออถามว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดไหมก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีสำหรับหมอนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องออกไปซื้อทุกคนไหมผมว่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะตอนนี้เนี่ยคนที่มีอยู่แล้วแล้วสามารถอัพอัปเกรดอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าก็ทำเถอะครับ ก็มีประโยชน์
ยังไงก็ดี อ่า
ใช่อันที่สองก็คือว่าถ้าเรามีอาการแต่เราไม่อยากจะซื้อเนี่ยโรงพยาบาลยังเป็นที่พึ่งของทุกคนได้อยู่คือการตรวจพวกโรค
อือหือ
atrial fibrillation พวกนี้ยังต้องอาศัยการยืนยันจากโรงพยาบาลอยู่ดีครับฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแต่มีก็ดี
โอเค มีก็ดี ไม่มีก็ได้ แต่ต้องคอยสังเกตอาการด้วยเป็นพิเศษ ก็คือแบบว่าอย่า อย่านิ่งนอนใจ มีอาการแบบนี้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย
ถูกต้อง
ก็ไปโรงพยาบาลเลย
ถูกต้องเลยครับอันอันที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับหมอเนี่ยก็คือเรื่องของการสังเกตอาการเป็นหลักนาฬิกานี่เป็นตัวช่วยเสริมหรือว่าอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆเนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมเสมอนะครับเน้นที่อาการเป็นหลักครับ
อืม แล้วควรจะเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแค่ไหนอะ
อืมอันนี้เป็นคำถามที่ ตอบยากเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนกระเป๋าสตางค์เนี่ยผมว่า
ซื้อ
ซื้อไว้ก็ดีครับก็คือ
อือหือ
ในการที่จะใช้ monitor atrial fibrillation เนี่ยถามว่ามันอาจจะเจอได้เยอะไหมก็ไม่เยอะแต่ว่า
ผู้สูงวัยก็มีแนวโน้มมากขึ้น
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นโอกาสที่จะเป็นภาวะ
อืม
atrial fibrillation ก็เพิ่มขึ้นครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ การตรวจด้วย Apple Watch เนี่ยไม่ได้เป็นการบอกโรคหัวใจทุกชนิดมีโรคหัวใจอีกหลาย
อะไร
ๆ แบบที่ไม่สามารถตรวจวินิจฉัยได้ด้วยการใช้ Apple Watch อันนี้
อือฮึ
เช่น เส้นเลือดหัวใจตีบหรือตันนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติ หรือว่าการนำไฟฟ้าผิดปกติบางอย่างของหัวใจที่ต้องอาศัยคลื่นไฟฟ้าหัวใจ สิบสอง แบบ สิบสอง ลีดที่โรงพยาบาลอยู่ดีครับ
อืม แต่อันนี้ก็เหมือนกับเป็นสัญญาณที่ดีว่าเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้เราสามารถดูแลสุขภาพเบื้องต้นของเราได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็มีข้อมูลที่เราจะสามารถแชร์กับอย่างเนี้ยหมอโรคหัวใจอ่า
ใช่เลยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการมีตัวช่วยของหมอในการวินิจฉัยโรคหัวใจ ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะบอกได้มากกว่านี้อีก ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ
เย้ วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีหมอหัวใจมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยเราก็คงจะไม่สามารถตอบหลายๆคำถามที่เราคุยกันได้โหขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณคุณ Sueching ด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโหยังมีคำถามที่แบบค้างอยู่ในใจ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะ เดี๋ยวยังไงเราจะลองอ่านคอมเมนต์ดูว่ายังสงสัยอะไรบ้าง แล้วก็เป็นการโยนภาระให้หมออัดนะคะ
เดี๋ยว
หมออัดจะมาตอบค่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยตอบให้อีกทีครับ
โอเค งั้นพวกเราสองคนวันนี้ลาไปแล้วนะคะ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ